นี้นะครับเป็นผู้ป่วยสะสมหมายเลข 266 นะครับ เพศชายอายุ 22 ปีสัญชาติไทยนะครับ ภูมิลำเนาตำบลนายงใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ อาชีพทำงานร้านเสริมสวยที่กรุงเทพมหานครกันที่อัตราการพบผลบวกในการตรวจหาเชื้อโคโรนา 2019 นี้ ต่ำกว่า 5% วันนี้คือ 4.57% นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราสามารถตรวจเชื้อได้มากพอและสามารถควบคุมการระบาดไว้ได้นี้นะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับที่เป็นประเด็นที่น่าสำคัญคือองค์การอนามัยโลกหรือที่เรียกว่า WHO นะครับได้ประกาศยกระดับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่สายพันธุ์อินเดียนะครับเป็นสายพันธุ์อันตรายที่อำเภอกันตังนะครับวันนี้ตรวจกลุ่มนี้ไป 8 รายนะครับและมีการตรวจก่อนผ่าตัดนะครับอย่างที่ได้นำเรียนพี่น้องประชาชนไปว่าผู้ป่วยที่จะเข้าห้องผ่าตัดรับไว้ในโรงพยาบาลหลังผ่าตัดนี่เราจำเป็นจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทุกรายเพื่อเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อแพทย์ 131 รายผู้สัมผัสร่วมบ้านอีก 144 รายกลุ่มผู้ป่วยและญาติอีก 61 รายนะครับรวมอีกครั้งนะครับ 336 รายมันตรวจไปจำนวนมากนะครับเพื่อยืนยันให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่าระยะเวลาฟักตัวของเชื้อ
ที่เสี่ยงตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสเสี่ยงสูงเช่นทหารตำรวจผู้ที่ต้องเข้าไปปฏิบัติงานกับคนจำนวนมากตามมาด้วยผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ผู้ที่อายุไม่มีอาการหมายความว่าภาพเอ็กซเรย์ปอดของทุกคนเนี่ยไม่มีเรื่องของภาวะปอดบวมหรือปอดอักเสบนะคะ ในวันนี้คนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลตรัง มีผู้ที่ต้องรับประทานยาต้านไวรัสจำนวนประชากรที่ควรจะต้องได้รับวัคซีนทั้งหมด 198,309 คนนะคะ 70% เป็นผู้สูงอายุก็คืออายุเกิน 60 ปีที่เหลือก็จะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัว7ชนิดที่อายุต่ำกว่า 60 ปีนะคะ เป้าหมายที่เราจะวางไว้ก็คือว่าเราจะฉีดวัคซีนให้ได้ประมาณ 7,000 คนต่อวันทั้งจังหวัดนะคะโดยใน 7,000 คนเนี่ยต่อวันนะคะ 2,000 คนจะเป็น ผู้ที่พำนักอยู่ในเขตเมืองที่คิดว่าหลังฉีดจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดอันเนี้ยถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านไม่แน่ใจในตัวเองท่านต้องเดินมาฉีดที่โรงพยาบาลตรังนะคะ ต่อมาอีกอย่างละ300 รายเนี่ยค่ะก็จะแบ่งให้โรงพยาบาลเอกชนก็คือวัฒนแพทย์แล้วก็โรงพยาบาล TRPH นะพำนักหมอขอยกตัวอย่างนะคะเช่นที่ท่างิ้วนะคะเขาเริ่มเปิดจอง โดยท่านเนี่ยไปติดต่อที่รพสต.ท่างิ้ววันจันทร์หน้า 17 พฤษภาคม ช่วง 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น ท่านนำบัตรประชาชนไป แล้วก็ไปแจ้งความประสงค์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแนวทางที่ทางจังหวัดกับโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะได้พิจารณาเพื่อจะทำให้เรามียอดจองหรือลงทะเบียนมากขึ้นก็คือ เราก็จะนำผู้ที่มีโรคประจำตัวทั้ง 7 อย่าง และผู้ที่อายุเกิน 60 ปีเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เราจะจองให้ท่านอัตโนมัติเลยนะคะ เราจะจองให้ท่านโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เรามียอดจองที่มากขึ้นและนำยอดนี้ค่ะไปแลกวัคซีน